จริงเหรอจริงเหรอ ไม่มาเล่นเลยอ่ะ
ไม่ใช่นะ
ของมาเลย
ถ้าบอกว่าแจกทั้งด้อมอ่ะ ตอนคุยกันน่ะ มีแค่นี้
แค่นี้ เขียวอือเลยอ่ะเขียวอืออ่ะเต็มลานอ่ะ
เดี๋ยวพอลงทวิตเตอร์เมื่อไหร่นะหัวใจเขียวเป็นแสนคน
เขียวเป็นสนามศุภเลยอ่ะอย่างนั้นเลยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเล่าเรื่องให้ฟังแล้วรู้แค่นี้นะ
โอเค
ผมเป็นผีพี่นาค ในอีกจักรวาลหนึ่งแล้วผมในจักรวาลโอมินจุนอ่ะก็ไปเจอผีพี่นาค แล้วแปนอ่ะก็เป็นผมในอีกจักรวาลหนึ่ง ที่แปนจะมาช่วย
ต้อง
multiverse อ่ะเคยดูไหม
แล้ว
อะไรนะ ใช่ อันนี้คือเรื่องจริง
เอางี้ ไม่เอางี้ทุกคนลองใจเย็นๆแล้วฟังเหตุผลสักหน่อย ผมถ้าผมเป็นผี ผมจะลองหน้ากากทำไม ถ้าผมเป็นผี ผมจะดำน้ำทำไม
ผีดำน้ำได้เหรอ
ผีที่ไหนดำน้ำ
ผีดำน้ำได้เหรอ
ไม่มีไม่เคยมีอยู่ในสารระบบว่าผีดำน้ำได้
ผีพายเป็นผีพาย ไม่ได้เป็นผีพี่นาคเป็นผีพาย
เอางี้
เขาดำน้ำได้
ผมเป็น
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วแต่ ผมเป็นอย่างนี้แหละผมบอกแค่นี้แหละ แล้วแต่จะคิดผมว่าผมใบ้ได้แค่นี้แหละว่าแบบ
เออ
ผมใบ้สุดๆแล้วนะมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะ
เอาพี่โจ๊กมาดีครับพี่โจ๊ก
ขอโทษครับ
ตอนแรกเรา
รอดูครับ รอบสื่อไปกันไหม ยังไม่รู้ว่าวันไหนจะไปกันไหม เดือนหน้าครับ
ไม่รู้วันไหน
เดือนหน้าก่อน22ยังไม่ชัวร์ยังไม่ชัวร์ไง ตอนนี้มันติดคนหนึ่งอยู่กำลังรอ
19อ่ะ
confirm
เออ พี่ก็รีบเคลียร์คิวให้เขา เนี่ย19แล้วพอประกาศปุ๊บก็โดนเลยแล้วก็เลี้ยงเลย